น้ำตาลไอซิ่งเนี่ยจะเปลี่ยนสีเมื่อไหร่เนี่ยก็คือสังเกตดูน้ำตาลไอซิ่งของ ตัวนี้นะครับเพราะว่ามันจะเป็นเม็ดเพราะเป็นน้ำตาลไอซิ่ง pure มันโดนอากาศแป๊บนึงก็จะจับตัวเป็นก้อนทันทีเลย เพราะมันไม่มีส่วนผสมของแป้งข้าวโพด จับเวลาได้เลยนะครับ นี่ฮะประมาณแค่นี้ ที่มันจะได้ นะฮะ เนี่ยเปลี่ยนสีประมาณขนาดเท่านี้ จากนั้นก็ใส่นี่เลยครับ แป้ง cake แป้งขนมปัง ก็จะเป็น เบกกิ้งหรือผงฟูก็ใส่ลงมาทั้งหมด แล้วค่อยตะล่อมตะล่อมมันเข้าไป จะสูตรพวกนี้จะจำเป็นมากสำหรับ เชฟเวลาเชฟเข้าไปสมัครงาน test โรงแรมตามต่างจำเป็นมาก เพราะว่าเวลาไปทำขนม test เวลาจานหวานจาน dessert อะไรพวกนี้ ต้องใช้สูตรพวกนี้เนี่ยทั้งหมดเนี่ย นี่ฮะเสร็จขออนุญาตใช้มือฮะ เนื่องจากว่า มือนี่จะทำขนมได้อร่อยมาก
มีแค่น้ำยิ่งดีค่ะ
ไม่ถึงขนาดนั้นครับ นี่ฮะเซต มาเลยน้ำมันวาบ ใส่เข้าไป แล้วคนให้เข้ากัน พอมันคนเข้ากันมันหมาดเสร็จแล้วเนี่ยก็ใส่กลิ่นวานิลา กลิ่นวานิลานี่ก็อย่างว่านะฮะของชมิดสำหรับอบ <laughs> นี่ฮะใส่เข้าไป กลิ่นหอมมาก มันเป็นหัวเชื้อไงฮะ จากนั้นเราก็ มองหาถาดซะว่าถาดเราอยู่ใกล้ๆแถวนี้หรือเปล่า นะ จากนั้นนะครับใส่เลยทีเดียว
ตัวนี้ที่ชิมกันเมื่อเช้าใช่ไหมคะ
ใช่ฮะเป็นตัวที่ชิมเมื่อเช้าไม่น่าเชื่อว่าจะใช้วิธีทำแบบนี้นะ
ไม่น่าเชื่อว่าจะใช้มือแบบนี้นะ
ใช้มือ
ครับไม่น่าเชื่อแล้วไม่ต้องไปทำอะไรมันด้วยนะเอาเข้าเตาเลยเนี่ย
อ่า นะ
เดี๋ยว
อันนี้ก็เบกกิ้งเปเปอร์ธรรมดานี่นะ
เปิดเตาก่อน ครับ
อะไร ต้องไปทำอะไร มาเขียนหมดเลย มาเขียน